และนี่ก็คือบิลการชำระเงินนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหกนะครับทับสิบ สองพันยี่สิบ เดือนตุลาคมนะครับ เวลาบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ ได้รับการชำระเงินเป็นจำนวนเงิน สิบห้าบาทจุดศูนย์สาม นะครับผมนะ ก็หาเงินจากแอปหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet ใครที่ต้องการหาเงินเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet ก็ห้ามพลาดวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการหารายได้ออนไลน์หรือแอปหาเงินฟรีนะ หรือเป็นเว็บลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ หรือช่องทางหาเงินออนไลน์ก็สามารถที่จะมาติดตามนะครับช่องของ Tech Anc ได้นะครับ ด้วยการพิมพ์คำว่า T E C H แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ A N C จากนั้นก็ให้ทำการกดติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าจะได้มีแจ้งเตือนเข้ามาทั้งหมดเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำแอปหาเงินฟรีที่สามารถที่จะถอนเงินได้เข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet นะครับครั้งละ หนึ่ง บาทถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมนะ โดยที่คุณแค่ทำตามที่ผมบอกนะ โดยที่แอปนี้สามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับ สามารถที่จะเชิญเพื่อนได้ แล้วก็ถ้าไม่เชิญเพื่อนก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับ ใครที่พร้อมที่จะไปรับชมกันแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลย สำหรับบิลนี้นะครับผมก็ได้รับมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ถึงแม้วันนี้นะครับจะเป็นวันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แหละเนาะ โอเค ตอนบ่ายวันนี้เหรอเนาะ ก็ค่าธรรมเนียมนะครับ ศูนย์ บาทเนาะ แล้วก็ได้รับมา สิบห้า บาทด้วยกัน ผมถอนมา สิบห้า บาทเนาะ แล้วก็แอปนี้ไม่เคยมีปัญหาในการถอนเงินเลยทุกคน และที่สำคัญสามารถเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android แล้วก็เราเล่นแค่วันละประมาณ อ่า สิบห้าถึง สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้แล้วทุกคนนะ ก็ซึ่ง อ่า ถ้าใครที่พร้อมกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสอนในส่วนของการดาวน์โหลดแอปกันก่อนเลยนะครับ ก็นะครับผมให้เรามาที่ อ่า Google Play นะสำหรับคนที่ใช้ Android นะครับ ส่วนใครที่ใช้ Play ส่วนใครที่ใช้ iOS ก็ให้ไปดาวน์โหลดในของ อ่า App Store นะครับ ก็พิมพ์คำว่า BazBack นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ โลโก้ก็จะเป็นตัว B แล้วก็ อ่า พื้นหลังก็เป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถเล่นได้ทั้งสองระบบปฏิบัติการนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับยอดดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ยอดดาวน์โหลดนะครับอยู่ที่ประมาณสิบล้านคนนะ อ่า สิบล้านคนนี้ก็คือเยอะมากเลยทุกคนนะ แล้วก็แอปนี้ครับผมนะ เปิดมาเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสอง ก็คือปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับปรุงล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า คือเมื่อวานเองทุกคน เมื่อวานเองนะที่มันปรับปรุงนะครับ ก็แอปนี้ไม่เคยมีปัญหาในส่วนของการถอนเงินเลยทุกคนนะ เดี๋ยวผมขออัปเดตแอปก่อน เพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตเลยทุกคนนะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ไม่เคยดาวน์โหลดนะ ผมมีลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการที่จะไปดาวน์โหลดเองก็สามารถไปที่ Play Store แล้วก็ค้นหาคำว่า BazBack ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้รอการติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสามารถเข้าสู่แอปแล้วนะครับ โอเค กดเปิดได้เลยทุกคน สำหรับแอป BuzzBeck นี้นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อหรือจะสมัครได้ผ่านบัญชี Facebook หรือบัญชี Google หรืออีเมลนั่นแหละเนาะสามารถใช้ได้ทั้งสองทางด้วยกันนะครับ อ่าพอเราสมัครมาเสร็จแล้วก็เปิดแอปมาถ้ามันขึ้นแบบนี้รับหนึ่งร้อยสิบ บาทง่ายๆนะเพียงแค่ต้องเชิญเพื่อนห้าคนและคุณสามารถรับเงินหนึ่งร้อยสิบ บาทได้อย่างง่ายดายแล้วก็กดคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ มันก็จะเด้งไปที่หน้ากิจกรรมนะอันนี้คือในหน้าของกิจกรรม BuzzBet ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมอยู่ประมาณสามกิจกรรมด้วยกันนะครับหนึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็คือการเชิญเพื่อนนะครับตอนนี้ผมมีรางวัลเงินที่อยู่ในกิจกรรมอยู่ที่ สองพันสองร้อยสามสิบ บาทเนาะซึ่งถ้าเราถอนเงินก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อครั้งนั่นเองนะครับ โอเคในส่วนของกิจกรรมที่สองนะครับก็คือกิจกรรมของการที่เราไปเชิญเพื่อนเหมือนกันนะครับกดเข้าไปตรงนี้เนาะ อ่ะอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าเราจะได้รับไปครั้งละหนึ่งร้อยบาทเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet เช่นกันครับอ่าอันนี้ผมก็กิจกรรมของผมก็ผมได้ทำถึงแล้วทุกคนก็กดคำว่าถอนได้เลยนะครับ พอกดคำว่าถอนเสร็จนะเขาบอกว่าเงินสดของคุณอยู่ระหว่างการตรวจสอบหมายถึงว่าผมกดแล้วทุกคนนะกดเบิกแล้วแหละก็รอประมาณห้าวันด้วยกันเงินก็จะเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet นะครับส่วนวิธีการสร้างรายได้จากแอป BuzzBeck ในที่นี้นะครับก็มาที่คำว่าบ้านนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปคำว่าบ้านเนาะเรามาที่กระเป๋าสตางค์ก่อนสำหรับคนที่เพิ่งสมัครมาใหม่นะครับแล้วก็ให้เรานั้นมาใส่รหัสแนะนำของเพื่อนก่อนนะครับก็คือ รหัสแนะนำของผมก็คือ บี ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า ห้า ศูนย์ หก นะครับก็มาที่คำว่าบ้านแล้วก็ กดตรงนี้นะครับมันจะมีลูกศรใช่ไหมอันที่จริงมันจะเป็นหนึ่งทับสามของคนที่ยังไม่เคยสมัครนะก็ให้เราไปเลือกคำว่าใส่รหัส รหัสแนะนำของเพื่อนนะพอเรากดใส่เสร็จเราจะได้คะแนนไปนะครับประมาณ อ่า กี่คะแนนผมจำไม่ได้ว่าเป็นหลักพันคะแนนแหละเนาะ สองพันห้าร้อย คะแนนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็ คะแนนที่เราได้รับมานะครับเราสามารถที่จะไปถอนเงินได้นะครับถอนเงินขั้นต่ำของแอปนี้ก็คือหนึ่งบาทนะที่ผมบอกเมื่อกี้เลยทุกคนนะก็เราจะสามารถถอนเงินได้หนึ่งบาทเพราะว่าต้องใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ สามพัน คะแนนด้วยกันนะครับอันนี้เลยทุกคนนะหนึ่งบาทจะเท่ากับ สามพัน คะแนนเนาะถ้าเรานะครับจะต้องต้องการที่ถอนเงินสิบห้าบาทเหมือนที่ผมได้รับมาเมื่อกี้เราต้องสะสมคะแนนนะครับให้ครบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน อ่าประมาณ ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับถึงจะถอนเงินได้สิบห้าบาทนะครับโอเค วิธีการทำเงินจากแอปนี้ก็คือเราก็แค่มาเลือกอ่านข่าวที่เราต้องการเนาะสมมติว่าผมจะเลือกอ่านข่าวนี้นะจะไม่ทนบินร่ำไห้ประกาศลาออกร่วมกตัญญูย้ำจุดยืนต่อสู้ คนจับจวงสถาบันนะกดเข้าไปเลยนะครับ อ่าอันนี้เลยทุกคนนะ แล้วก็นะครับผมนะเราก็ รอนะรอตรงนี้นะครับผมนะรอให้มันหมุนไปนะผมนะรอให้มันหมุนไปถ้ามันหยุดเมื่อไหร่นะครับเราต้องเลื่อนเข้าไปข้างบนนะครับอ่าเลื่อนแบบนี้ทุกคนนะง่ายๆเลยทุกคนนะเลื่อนเข้าไปเลย ก็ถ้ามันเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะครับผมนะอ่ามันเสร็จสิ้นมาเสร็จปั๊บนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้รับไปนะครับสามสิบคะแนนด้วยกันนะครับ อันนี้คือการที่เราดูข่าวนะ เราสามารถดูข่าวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบข่าวต่อวันด้วยกันอ่าเดี๋ยวมันจะขึ้นสามสิบคะแนนอ่านี่เลยทุกคนได้รับไปแล้วสามสิบคะแนนเนาะ เราอ่านข่าวไปหนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งนะ เราก็ไปคูณสามสิบนะ เราก็จะได้รับคะแนนไปประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาครับผมนะ หลังจากที่เราสะสมคะแนนเสร็จนะ มีคะแนนช่องทางอื่นที่เราจะได้รับเหมือนกันก็มาที่ตรงกลางที่เป็นหมุนวงล้อนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะมีให้เรานั่นไปเล่นหมุนวงล้อนั่นเองนะครับ อ่า ในส่วนของกิจกรรมหมุนวงล้อนี้ก็จะมีนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมีคูปองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบแปด คูปองเลยทุกคนนะ รางวัลสูงสุดอยู่ที่สาม สามร้อยบาทนะครับ แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่ อ่า สามสิบบาทเนาะ แล้วก็ถ้าเราหมุนแล้วก็ได้รับคะแนนก็ได้ตามที่เขาเขียนเลยนะครับ กดคำว่ารับตั๋วตรงนี้ถ้าเราต้องการตั๋วนะ ก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะ เขาบอกว่าถ้าคุณเชิญเพื่อนนะครับหนึ่งคนควรจะได้รับไปนะครับสิบใบด้วยกันนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะ ก็กดปั่นนะตรงนี้นะครับ กดเลย ดูซิว่าผมจะได้รับเท่าไหร่กันนะครับ อ่า ผมได้รับคราวหน้า คราวหน้าหมายถึงว่าเรา เราไม่ได้รับอะไรเลยนะ <laughs> เราเสียไป นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่า อ่า ปั่นที่เราได้รับมาตั๋ว เรามาได้รับมาจากการที่เราไปแนะนำเพื่อนนั่นเองนะ อ่า อันนี้เขาว่าขอแสดงความยินดีด้วย คุณเพิ่งจะชนะไปสิบคะแนนด้วยกัน กดต่อไปเลยนะ เรามีเท่าไหร่เราก็ปั่นให้มันหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ ผมคงไม่ปั่นให้หมด เพราะว่ามันมีตั้ง หนึ่งหมื่น คะแนน หนึ่งหมื่น ครั้งเลยทีเดียว มันคงต้องใช้เวลาเยอะมากเลยทุกคนนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นคร่าวๆแล้วกันนะครับ โอเค ขออีกสักประมาณ สิบ คะแนนก็จะเลิกละ โอเคครับผมนะ ก็ได้แล้ว สิบ คะแนนเนาะ ในส่วนของการหาคะแนนต่อไปก็คือเป็นการเชิญเพื่อนนะ เราเชิญเพื่อนหนึ่งคนเราจะได้รับไปนะ เหมือนผมผมอยู่เลเวลเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูเลเวลก่อนนะครับ กดคำว่าเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเลเวลที่ห้านะครับ ผมก็จะได้รับไป สี่พันห้าร้อย คะแนนต่อการเชิญเพื่อนหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนเพื่อนๆอาจจะได้รับไม่เหมือนกับผมนะ เพราะว่าเพื่อนๆจะอยู่ในเลเวลหนึ่งถ้าผมจะไม่ผิดนะ ตอนนี้ผมอยู่ในเลเวลห้าแล้วนะครับผม โอเค หรือมาที่คำว่าสะสมแต้มตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไป เขาก็จะบอกเลยว่าเราจะได้แต้มจากอะไรบ้างนะ อันนี้คือจากการแบ่งปันนะครับ ก็คือแชร์แหละเนาะ อันนี้คือจากการอ่านข่าว แล้วก็การดูวิดีโอก็ได้เงินเหมือนกัน ดูวิดีโอตรงไหนเนาะ ดูวิดีโอก็กดที่คำว่าของขวัญตรงนี้เลยนะครับ กดไปนะ มันก็จะขึ้นวิดีโอ เราต้องดูวิดีโอให้จบก่อนเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราดูวิดีโอจบก็กดกากบาทไป เราก็รับไปเลย สามร้อย คะแนนเลยทุกคน นะครับ ต่อไปคือคะแนนฟรีตรงนี้คือเป็นการทำอะไรเอ่ยกดเข้าไปเนาะ อ่า เขาบอกว่านะครับให้เรานั้นไปดาวน์โหลดนะ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตรงนี้ครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดาวน์โหลดก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่า อ่า ถ้าเราไปดาวน์โหลดไปนะ มันก็จะได้คะแนนแหละ แต่ว่ามันจะเปลืองพื้นที่ของคุณก็ได้นะครับ อ่า ในส่วนของการถอนเงินนะครับ เราก็มาที่คำว่าถอนเงินได้ ส่วนการลงทะเบียนก็คือการเช็คอินรายวันนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราปิดโฆษณาไปเนาะ อันนี้คือเป็นโฆษณาของแอปอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ปิดไปนะครับผมนะ แล้วก็เขาก็ให้เราไปหกร้อย คะแนนด้วยกันเนาะ ในส่วนในส่วนของการเช็คอินรายวันเนาะ อ่า ถ้าผมนะครับไปเช็คอินพรุ่งนี้ต่อผมจะได้รับไปอีก แปดร้อย คะแนนด้วยกันนะครับ อ่า ก็คะแนนจะได้รับตามที่เราเช็คอินไปเนาะ การถอนเงินก็มาที่ในส่วนการถอนเงินนะครับ แล้วก็เราก็เลือกว่าเราจะถอนเงินผ่านบัญชีอะไรนะ ผมขอถอนเงินผ่านบัญชี Truemoney Wallet ก็เลือกไป สิบห้า บาท แล้วก็กดคำว่าจ่ายเงินนะครับ โอเค พอกดไปเขาบอกว่ารอ สี่สิบแปด ชั่วโมงเงินถึงจะเข้ามานะครับ ก็คือรอ สอง วันนะครับผมนะ เงินก็จะเข้ามาวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ประมาณเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีก็คือกลางดึกเลยทุกคน แต่บางทีมันก็อาจจะเข้ามาในส่วนของกลางวันก็ได้นะ เพราะว่ามันก็ไม่ฟิตเหมือนกันว่าต้องเป๊ะๆนะครับผม โอเค ก็ในส่วนของการรีวิวนะ อัปเดตของแอป BastBet ก็มีเพียงประมาณนี้ ใครที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็ได้เงินนะ ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะว่าได้เงินจริงแอปนี้นะครับ ส่วนใครที่เล่นแอปนี้แล้วก็ไม่ได้เงินนะ ก็บอกสาเหตุเลยว่าเป็นเพราะอะไรคุณไม่ได้เชิญเพื่อนหรือคุณไม่ได้เล่นอย่างเต็มที่หรือถอนเงินไปแล้วเงินไม่เข้าก็บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ติดต่อกับแอดมินให้นะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ